สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะมาสรุปนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับเผื่อบางท่านพลาดในคลิปไหนไปนะก็จะมารวบรวมในทั้งหมดสูตรที่ลงให้ไม่ว่าจะเป็นสูตรใหม่แล้วก็ในสูตรเก่านะครับมาดูกันแล้วกันนะครับก็จะมีในสูตร3ตัวบนนะครับ2ชุดเนาะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับ งวดแรกนี่ได้นะครับแล้วก็ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ลงงวดแรกนะครับ ลงงวดแรกก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเนาะมันก็มี8มี9เนาะแต่มันเป็น4นะแต่มันออกเป็น5นะครับมาดูในสูตร2สูตรนี้ด้วยแล้วก็หลัก10บนนะครับหลัก10บนเน้นหลัก10บนย้อนหลังไปก็หลายงวดติดอยู่เหมือนกันล่าสุด602นะครับแล้วก็ในวิ่งบนวิ่งบนในสูตรนี้นะฮะงวดที่แล้วไม่ได้ไปออกบนนะแต่งวดที่แล้วไปออกล่างนะครับในสูตรนี้ งวดที่แล้วก็งวดแรกนะครับลงงวดแรก ก็สูตรลงงวดแรกเข้านะ ก็ใช้ต่อนะครับถึงมันจะไปในที่ในล่างนะครับงวดแรก2นะไปล่างนะครับ มาดูในสูตรนะครับเลขวิ่งกันก่อนเลยนะฮะสูตรเลขวิ่งอันนี้ล่าสุดเนาะวันที่2นะฮะ สูตรนี้ได้2เนาะ ซึ่งมันก็มีในนี้ไหมมันก็มีอยู่ในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรหลัก10บนนะฮะก็ย้อนหลังไปก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวด14งวดติดๆนะฮะสลับในสูตรนี้ทั้ง2สูตรก็ชนกันในที่ใน2 2จะมาไหมนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนนะครับตัวเดียวนะสูตรนี้เป็นเน้นหลัก10บนก็แสดงว่าถ้า2จะมา ก็เน้นไว้ในหลัก10บนก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปด้วยกันนะครับเนาะส่วนในสูตรนี้นี่ลงงวดแรกนะครับลงงวดแรก นี่ลงงวดแรกวันที่2นะฮะก็หวังว่างวดแรกที่ลงไปจะเข้าอีกแล้วกันนะครับหวังว่าจะเข้าเป็น15งวดนะครับ ก็สำหรับในสูตร3ตัวบนนะครับสูตรนี้นี่เป็นสูตร2ชุดนะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ก็3 2 1นะสูตรนะชื่อสูตรนะเวลามันเข้าสมาชิกจะได้ถามว่าสูตรนี้มันชื่อสูตรอะไรนะมีหลายสูตรมันจะได้ไม่ต้องหลงหลงลืมๆนะจำชื่อสูตรนะซึ่งในล่าสุดนะฮะสูตรนี้ลงงวดแรกนะครับ2ชุดนะย้อนหลังไปมันก็เข้าอยู่นะลองดูว่าลงงวดแรกจะเข้าไหมนะก็จะมีที่ใน6 2 1 6 1 1 6 2 1 6 1 1 หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ2ชุดเท่านั้นก็จะเป็นในที่ใน6 1 1 6 2 1นะฮะ ก็ อาจจะลองนำไปตัดซื้อล่างก็ได้นะครับซึ่งมันก็เมื่อกี้มันก็มีสูตรนะเนี่ย มี2 มี2นะน่าคิดน่าลุ้นนะจะมาไหมครับชนกันแบบนี้นี่แล้วก็ผมว่าจะมาแล้วกันนะครับเนาะอันนี้สูตร นี้เนาะสูตรนี้ลงงวดแรกนะ ลงงวดแรกวันที่2มกรานะครับ ส่วนสูตรนี้ลงงวดแรกนะครับผลออกไปเนี่ยก็จะเป็นนะครับในที่8 8 9 5เนาะ เนี่ย ซึ่งสูตรคำนวณได้นะครับก็จะเป็นในที่ใน8 8 9 4เนาะ แต้มเดียวเองนะฮะเกือบได้เฮเกือบเข้าแล้วนะครับเนาะสำหรับในงวดแรกนี่สูตรลงงวดแรก นี่ลงงวดแรกวันที่16ลงงวดที่2นะครับวันที่2มกราคมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูสูตรนะฮะมาดูสูตรกันเลยแล้วก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นที่7 7 6 3 8 9 5 5 2นะครับ งวดที่แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วงวดนี้อาจจะ3ตัวแตก3ตัวตรงๆก็ได้นะครับเนาะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับถูกในหวยรัฐบาลถูก3ตัวขอให้เข้าตรงๆแล้วกันนะครับมาดูในสูตรนะฮะหาในที่ในหลักร้อยกันก่อน หาในหลักร้อยนะฮะแล้วก็จะนำในหลักแสน หลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่5กับ9หลักพันคูณด้วย3กับ5นะครับแล้วก็ในหลักหน่วยบนนะฮะจะคูณด้วยเลขคงที่5หน่วยล่างคูณด้วย7นะครับ75เป็น35 79เป็น63นะฮะ33เป็น9 35เป็น15 55เป็น25นะครับ72เป็น14จับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน5บวก5เป็น10นะครับ5บวกกันกับ8เป็น3 5บวกกับ3ได้8 8บวกกับ9เป็น17 7บวกกันกับ4ก็จะเป็น1สูตรเพิ่มแต้ม ไปนะครับก็จะเป็น2นะฮะ1กับ2ในหลักร้อยนะงวดที่แล้วหลักร้อยเข้างวดนี้จะเข้าอีกไหมมี2อีกแล้วนะครับเนาะ ส่วนในหลัก10นี่จะนำในหลักแสนคูณด้วย5นะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยบนนะฮะคูณด้วยเลขคง ดึงลงมานะไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแล้วก็หลัก10ล่างคูณ5หน่วยล่างคูณ5แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่7ด้วย7 5 35 5ดึงลงมา5 5 25 5 2เป็น10ก็จะบวกกันนะครับ5บวก5เป็น10เหลือ5กับ7บวกกันก็จะเป็น2นะฮะสูตรบวกเพิ่มแต้มไปก็จะได้3 2อีกแล้วนะครับเนาะแต่2มาชนกันในสูตรหลัก10นะเมื่อกี้นี่ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะอย่าบอกนะว่า2อีกเนี่ย หลักหมื่นคูณ8นะครับหลัก10บนคูณด้วย5หน่วยบนดึงลงมาก็ คือ5นะครับ ขออภัยนะครับมันต้องเป็นหลักหน่วยบนเนาะหลักหน่วยบนคูณ5เนาะแล้วก็หลัก10ล่างดึงลงมา หน่วยล่างคูณ5กับ7นะครับ ถูกต้องนะครับเนาะก็จับคูณกันนะครับก็จะได้ในที่ใน8 6 8นะครับ6คูณ8เดี๋ยวเด้อนะครับ6 8นะฮะก็จะเป็นในที่ใน48นะครับก็ตรงนี้ คูณนะ5 5เป็น25ก็ได้5เนาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ดึงลงมานะครับ2 5เป็น10เป็น0ไม่ต้องใส่7 2เป็น14ก็จับบวกกันนะครับ5บวก5เป็น10 8บวกกันกับ4เป็น2นะลดแต้มไปเป็น1นะ2ทั้ง3สูตรเลยนะครับเนาะ1 2นะครับ1 2 2 3 1 2 1 2 2 3 1 2นะฮะ นี่แหละนะใน งวดนี้ล่าสุดนะครับเนาะก็ได้ตัวเลขนี้เนาะนะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะใครที่จับไม่เป็นนะครับนะเดี๋ยวจับ3ตัวให้นะฮะ ในสูตรนี้นะครับจับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน1 1 2 1 1 2 2 1 3 1 1 3 2 2 2 1 2 2 2 2 3 1นะฮะแล้วก็2 3 2ก็ลองติดไว้ได้กันนะครับติดไว้ได้น้อยนะฮะพอได้ลุ้นเผื่อโชคดีนะครับเนาะมันก็มี2มี1นะครับในสูตรนี้นะครับแล้วก็ในสูตร2ชุดนะก็มี2มี1เหมือนกัน นะครับนะจะเข้าไม่เข้าออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นผลแล้วกันนะครับสำหรับนะฮะในสูตรนะครับบนนะสรุปโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีในตัวเลขที่มันชนกันมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับสูตร3ตัวบนทั้ง2สูตรเลยนะไม่ว่าจะเป็นสูตร8ชุดหรือ2ชุดงวดแรกนะแล้วก็ในหลัก10บนนะครับแล้วก็วิ่งบนตัวเดียวนะยังไงก็ขอให้แต่ละสูตรเนี้ยเข้าอีกเดินดีอีกนะฮะมาอีกแล้วกันสำหรับในล่าสุดนะสำหรับในงวดของวันที่2มกราคมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ